นะครับพวกเราที่ เป็นข้าราชการประจำ นะทุกภาคส่วนนะครับแล้วก็เป็นจิตอาสา นะเนื่องใน จะถึงวันปีใหม่ นะเราต้องมีหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชน ตามแนวทางที่กองทัพบกได้กำหนดไว้ นะครับคือจัดตั้งจุดบริการ ก็ถือว่าเป็นภารกิจหนึ่งนะที่เราต้องปฏิบัติ แล้วก็เป็นจิตอาสา ด้วย นะครับก็ขอให้ทุกท่าน นะได้เสียสละเวลา นะทั้งของส่วนตัวทั้งครอบครัว นะช่วยดูแลพี่น้องประชาชน นะครับคิดว่าจะมีการเดินทางครับก็ ดูแลให้พี่น้องประชาชนเดินทางอย่างปลอดภัย นะครับในตลอดช่วงระยะเวลา นะตั้งแต่วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม จนถึงวันที่ สี่ มกราคม ปีหน้า นะครับด้วยความเสียสละของพวกเรา ด้วยการที่มีจิตเป็นกุศล นะคงจะส่งให้ ผลบุญได้ตอบสนอง นะพวกเราให้มีความสุขเช่นเดียวกัน นะครับถึงแม้ว่าปีใหม่ นะเราอาจจะไม่ได้พักผ่อนเหมือนกับพี่น้องประชาชนหลายคน ก็ถือว่าเราเสียสละ เพื่อชาติบ้านเมืองและเพื่อพี่น้องประชาชนของเราเองนะครับขอให้ทำงาน ให้เสร็จสมบูรณ์นะครับบนความสุข ของทุกๆคน วันนี้ก็ มีของเล็กๆน้อยๆ นะครับมามอบให้ ด้านหลังผมก็เป็นผู้บังคับหน่วยว่า นะจัดกำลังจากฝ่ายทหารนะทั้งกองพันฐานขยายที่ห้า ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร นะแล้วก็ทาง ตำรวจแล้วก็ทางเขาลูกช้าง นะครับหลายส่วนนะมาช่วยกัน รวมทั้งมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ด้วย นะครับก็ขอบคุณ และในโอกาสนี้ขออนุญาต ให้พร นะครับวันเนื่องในโอกาสวาระดิถีขึ้นปีใหม่ที่ใกล้จะถึงอีกไม่กี่วันนี้ นะซึ่งเป็นวันมงคล นะผมขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือ เดชะพระบารมี แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตลอดจนราชวงศ์ทุกพระองค์ ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพร ให้ทุกท่านณที่นี้ และครอบครัวและหน่วยงานของท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีความก้าวหน้า ในอาชีพการงาน และงานส่วนตัว และขอให้มีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ทำงานเพื่อประเทศชาติเพื่อพี่น้องประชาชน แล้วก็ขอให้มีความสุขตลอดปีใหม่แล้วก็ตลอดไปขอบคุณมากครับ เช็คอ่า อ่า กายกำลังขอบคุณครับโอเค ผู้การอาชนะ ครับ อาชนะหัวหน้าทิวย้ายไปแล้วครับโอเคโอเค ก็ฝากนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับ
นี้ในส่วนคัน
ก็ ไม่ได้กลับบ้านนะเสียสละหน่อยนึง
ส่วนนี้กรมนจังหวัดสงขลาครับ
จังหวัดสงขลา อ้าวอยู่ ศาลากลางใกล้ๆ ขอบคุณมากครับ
รองนายก
ครับ
เทศมนตรีเขาลูกช้างทั้งสองท่านครับ
ครับ เอ่อเขาลูกช้างครับผมผมก็เป็นภูมิลำเนาอยู่เขาลูกช้างเหมือนกัน อ๋ออยู่ตรงไหนครับ นี่เนี่ยอยู่เอ่อตรงหอปีดาวดีข้างคลินิกคลินิกข้างกูบุตรนี่ อ๋อ เขาลูกช้างไหมเขาลูกช้างด้วยใช่ไหม ขอบคุณมากครับ ก็ เราอาจจะไม่ได้ไปปีใหม่กันเท่าไหร่ก็ฝากดูแลพี่น้องประชาชนแล้วกันครับครับผมขอบพระคุณมากครับท่านรองนายกขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นี้ในส่วนของโรงพยาบาล
ใช้วิชาชีพให้เต็มที่นะดูแลพี่น้องประชาชน นะครับก็ผัดกันมานะเหนื่อยบ้างก็พัก เหนื่อยก็พัก ไม่เหนื่อยก็ทำงานนะครับถือว่าเราเป็นผู้เสียสละ นะของกองทัพบก นะโอเคขอบคุณมากครับ
ครับเทศกาลปีใหม่นี้ท่านมีอะไรที่จะฝากประชาชนครับผม
ครับ สวัสดีครับก่อนอื่นก็สวัสดีปีใหม่กับพี่น้องประชาชนที่ใกล้ถึงนี้นะครับ สำหรับในห่วงปีใหม่นี้ก็มีการหยุดหลายวันนะครับกองทัพบกโดยผู้บัญชาการทหารบกเนี่ย ก็เป็นห่วงว่า พี่น้องประชาชนเนี่ยจะเดินทางในห่วงปีใหม่ทั้งเดินทางกลับภูมิลำเนาแล้วก็เดินทางไปพักผ่อนนะครับก็อาจจะเกิดอันตรายเกิดการเมื่อยล้าก็เลยให้หน่วยทหารทุกพื้นที่เนี่ยจัดตั้งจุดบริการ สำหรับจุดบริการก็มีข้าราชการทุกภาคส่วนนะครับทั้งข้าราชการทหารตำรวจพลเรือนเทศบาลเขารูปช้างณที่นี้นะครับมาจัดตั้ง แล้วก็มีพี่น้องจิตอาสานะครับที่มาร่วมในการจัดตั้งจุดบริการ เราจัดตั้งจุดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่วันนี้คือวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม จนถึงวันที่ สี่ มกราคมนะครับ หากพี่น้องเดินทางขับรถแล้วรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยนะครับ อยากพักผ่อนนะก็จอดณจุดบริการจากที่ตรงนี้หรือที่อื่นๆที่พี่น้องเดินทางผ่านนะครับ เพื่อพักผ่อนตัวเองนะครับ ให้หายเมื่อยล้าแล้วก็ค่อยเดินทางต่อนะครับ จะไม่ได้เกิดอันตรายกับการเดินทางนะครับ ก็หวังว่าพี่น้องจะใช้จุดบริการให้เกิดประโยชน์ตามที่กองทัพบกเรามีความตั้งใจนะครับ ที่จะดูแลทุกท่านให้เดินทางอย่างปลอดภัยกลับภูมิลำเนา แล้วก็ไปเที่ยวพักผ่อนอย่างมีความสุขตลอดปีใหม่ครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
ครับผม เจ็ดสิบมนุษย์จะแบบแบบนี้หรือเปล่าคงจะแย่มัน โอ้ยังแข็งแรงอยู่เลยครับเนี่ย ยอดยอดขอบคุณมากครับ ขอบคุณทีมงานทุกคนครับ ขอบคุณครับ